อ่า ขโมยซีนขโมยซีน
ไอ้พี่ใหญ่มา
ขโมยซีนหรือเปล่าเนี่ยขโมยซีนหรือเปล่าเนี่ย
เหรอ
โอ้ยคนนี้ขโมยซีนแน่นอนเลยเนี่ย
อุ้ยกดเห็นอย่างเงี้ยไอ้โฉมแน่นอนเลยเนี่ย
ใช้เดี่ยวเลยเนี่ยใช้เดี่ยวเลย
เอาตัวเพื่อน
ข่าวมันดูแสดงคนวัดไม่ดีอ่ะ
เฮ้ย แรงนะนี่คันเรานี่
มือใหม่ก็ตัวนี้
ถ่ายดูสวยชัดๆเลย
แมวน้ำแมวน้ำแมวน้ำ
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยถ่ายหน้าคนวัดด้วยดิถ่ายหน้าคน
เขาเสียงหน่อยว่าอย่างงี้
เอาเสียงหน่อยเลย
ยกคันอ้อมหน่อยยกคันหน่อย
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ให้ เอาเลยพี่
ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆ
ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนไปเลยไปเลย
คนถ่ายก็
มองเลยดิ
เกาะติดเกาะติดเกาะติดสถานการณ์เนี่ย
เอา
ได้พวกนี้ เปิดเปิด เปิด
ไต่เขาตั้งเบรกเอาไว้แบบแทบไม่ต้องวัดแล้ว
เปิด ยกคันหน่อย
เปล่าเลยตั้ง ค่อยๆเล่นมันเราไม่รู้มันติดแน่นไหม เน้นเอาตัว
เอาตัวเอาตัวเพื่อน
แต่กินบ้าน ตัวนี้ไม่ใส่ไม่ธรรมดา
แม่ อีน้องโค้งคากู
หมึกสองตัวนี่
รอดแล้วคันโค้งคัน
ใช้ได้เว้ย
น้องกูค่ะ
โค้ง
ฉายาเขาอีน้องโค้งคา
รับหน่อยครับ คันนั้นหมึกสองตัวน่ะ
โฉมใหญ่แน่นอนครับ
ต้องค่อยๆเล่นนะเราไม่รู้มันกินนะ
มีหลัก3อัพเพื่อน
ใจเย็นตึ๊บ
รับประกันว่ามีหลัก3แต่อย่าลืมว่าเอ็นอันนี้
มันเล็กเลย
อ๋ออันนี้ใช้หนเดียวเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ยังไม่ได้ใช้เลย
ถ้าไม่ได้ตัวอยู่ที่อุปกรณ์นะ เดี๋ยวที่คนอ่านหรอก
ปีหน้าก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกันนะ
ปีหน้ายังไม่ต้องเปลี่ยน
ไหนๆก็ไหนๆ
หน่วยข่าวเกาะติดจริงๆเลย
จะถึงแล้วนะเห็นตะกั่วอีกหน่อย
ซีเรียน แต่หาข่าวดีเดี๋ยวว่าหาไม้ให้
ใจเย็น
ยายเกี่ยวไปไหนวะอ๋อ
โจม ไปเนี่ย
น่าไปโฉง ใจเย็นใจเย็น หลุดแล้วปลามันไม่ค่อยมากินแล้ว มันจะไปลำโน้นเท่าไหร่ ค่อยๆงัดหินอยู่ไกลหินอยู่ไกล
เฮ้เฮ้เฮ้
มันวิ่งมา เดินนั่งข้าวยัง ข้าวเดินบอกนะข้าวนี้มันนิ่มง่ายเละ
ติดหินมาล่ะ
ปลา
ไม่อยากโหดไม่ใช่หรอก
เอาขึ้นเหนือเอาขึ้นเหนือติดหิน
อย่าโหดอย่าโหดอย่าโหดให้นานๆจะออกกำลังที
ขับเป็นของตัวเองอ่ะมั่นใจอยู่
รับประกัน
สัตว์หงายท้องแล้ววันเนี้ย
เชื่อใจกับคันนี้ได้คันนี้นี่
ลอยยังไงก็ลอย
100% มาแล้วนะ
ก็บอกเอ็นไม่ดีไหมเหรอ
เอ็นไม่เอ้ยเอ็นใช้หนเดียวเอง
วัดดีเปล่า
กับเมื่อปีที่แล้ว
วัดดีไหม
เฮ้ยโอ้โหไต่ตั้งเอาไว้แบบ
วัดดีไหม
แทบไม่ต้องวัดอ่ะ
วัดดีดิมี
กว่าจะเอาขึ้นได้นี่วิดีโอกูหมดพอดีแหละ memory
เมมกู 2 จิกนะเว้ย
เต็มพอดี
มาแล้วมันเห็นนักกลัวนะ หน่อย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนใจเย็น
ไม่เข้ายังไม่เข้ายังออกอยู่
มันยังอยู่อยากอยู่ข้างล่างอยู่
ยังออกอยู่
ปลา3 โลเยอะแม่งเหมือน30 โลอ่ะนึกเอาไว้แค่นั้นแหละ
ใจเย็น วิ่งวิ่งไป
เอาตัวก่อนเว้ยธรรมชาติอย่าลืมนึกไว้
เราไม่ได้มาบ่อย
มันไม่ใช่บ่อ fishing park นะเว้ย
มันไปไหนมันก็อยู่แค่บ่อนะไอ้นี่มัน
แม่งหลุดจากขายก็ช่างหัวแม่งดีอุ้ยกูไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องปลดมัน
โอ้ยแรงว่ะ
Fishing
อ่ะ
Park นี่เป็นเพื่อนกับพ่อผมนะ
ใจเย็นๆนะใจเย็น
ไอ้เจ้าของบ่อ
เดี๋ยวปลายคันจะทิ้งหน้าผาก
โดนข้างหลังแหละ
เพื่อนนึกเอาไว้แล้วถ้าปลาหลุดท่านก็ตกน้ำอ่ะ
ตกน้ำตกแน่
นึกเอาไว้แค่นั้นแหละ
นาน ตีนมาแล้ว
ปลาหลุดท่านก็ตกน้ำอ่ะ
เปียกฝนทั้งคืนแล้วนะเอาให้คุ้ม
ไม่ได้กดดันนะเนี่ย
ไม่ได้กดดันครับอาจจะกดถีบ
เพียบเลยเห็นไหมยืนอยู่ข้างหลังท่านเนี่ย
จะลอยแล้วจะลอยแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ผมแน่นอน
โฉม
ปล่อยมองไปอีกรอบก็ได้
เป็นในช่อนมันลอยแล้ว
โอ้เสียดาย
เดี๋ยวจะว่าใจไม่ถึง
นี่เจ๋งแล้ว
อันนี้หมึกสองตัวนะ อย่างใหญ่
ช่วงที่รอปลาดูหน้าตาคนเชียร์ครับ
ลุ้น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 
คันผมครับคันผมครับ
นี่ไต่ครับไต่
ไต่หนุ่มไฟแรง
ไม่ต้องแซงทางโค้งเพราะเรือเราใจเย็น
สายขยันสายขยัน
เย็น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  เด็ก10 วา
ลุงมัวแต่ลุ้นข้างหลังข้างหน้า
ไต่ขยัน take care ดี
ข้างมั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ของฟรีเพียบ
เดียว
ไม่เปิดเผยโฉมหน้า
นะ บอกแล้วอีน้องโค้งคาเราทำงานได้ผล
เปิดเผยแต่ฝีมือแต่ไม่เปิดเผยโฉมหน้าครับ
อันนี้ตัวอินซีน่าจะ
แมวน้ำ
คันนี้มันแค่15
ชัดเจน
20 เอง
15 20นะ ตัวอินซีกำลังดีฮะ
คันมันเหมือนจะอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่
โคนใหญ่ ปลายมันอ่อน
เย็นไว้เย็นไว้
ไว้เล่นปลาเล็กจริงๆเลยอ่ะ
กูไม่มา
เช็คสาย
โดนสะดุดอะไรไม่รู้ว่าตึก
จะมีปมหนังยาง
ตะกั่วขึ้นไหมยังอะยังนะ
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ยหุงข้าวรอกินสบายเลย
ชงเหล้าไว้ได้เลย
ชงเหล้าก็ได้เลย
ชงเหล้าชงเหล้าชงเหล้าโอ้โห
มีอยู่มีอยู่มีอยู่แม
ชงเห่ล้าไม่ได้เลย
สั่งชงเหล้าไว้เลย
ไอ้ชงเหล้าไว้ไม่เท่าไรกินคน
เรามาตกปลาเพื่อเป็นกีฬาครับเราไม่มีเหล้าสุรายาเมา อันนี้พูดกันเป็น สนุกสนุกครับ
นี่โอ้โหไฮไลท์เราแม่งอย่างไต่ว่าไว้เป๊ะๆเลยนะ
เอ้
หลังเที่ยงแล้วถ้าเราไม่เก็บเหยื่อไว้นี่งานเข้า
ย
แต่พอน้ำจะเก่าแต่น้ำมัน
เอ
อัน้นี้ต้องยกความดีให้กับไต่ครับครับ
ย
น้ำมาดีเอาตอนเมื่อไต่สั่งกันนี่ได้จริงๆ
เดี๋ยวไต่ช่วยพูดอะไรหน่อยนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เป็นการโฆษณาให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่า Fishing Park สยามฟิชชิ่ง เดี๋ยว
ถ้าไม่เชื่อไต่ก็เหยื่อหมดนะ
ครับ
เพราะเมื่อคืนนี้กะถล่มแล้วล่ะ
อันนี้เป็นทายาทสืบต่อนะครับจาก ไต่หนวด
ลุงหนวดของเรา
โอ้โห
เอาอีกใจเดียวเห็นแล้วตะกัว
มันไม่ขึ้น
หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเรือกัปตันหนวดนะครับ
เย็นไว้เย็นไว้
ยังออกตลอด
เย็นไว้เย็นไว้
กัปตันหนวดอยู่ที่สัตหีบนะครับตอนนี้เรือ อยู่ที่สัตหีบติดต่อได้ตรงข้ามห้องเย็นนะครับ
เย็นไว้
ดงตาล
หน้า
เย็นไว้
หรือจะติดต่อที่พี่สุริยาก็ได้ไหม นี่หาพวก
ตามเว็บไซต์ครับตามเว็บไซต์
เย็นไว้
อย่าไปติดต่อสุริยาหีบศพไม่เอานะ
ไม่ใช่สุริยามิวสิกใช่ไหม
เห็นสุริยาโผล่ไปแล้ว
ติดต่อได้ทาง อีเมล
เฟซบุ๊ก
ค่อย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 อ่อนไว้อ่อนไว้
doligoya@hotmail.com ครับ
โฉมไหมโฉมไหม
มันกดลงเรื่อยๆ
ยกก็ยกไม่ขึ้น
โฉมแล้วล่ะ
เกี่ยวหางไงมันก็มีแรง
โอ้โห ของผมบันทึกได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ
ผมรอนะ
ปลา
ตอน
นับไปก่อน
ตาย
นี้8 นาทีแล้วครับ
บอกกล้องมานี่หว่ากูลืมเลย
ถ้า stop เดี๋ยวไปตัดต่อใหม่
เฮ้
ไม่อยากตัดต่อเอาเป็นคลิปเดียวไปเลย เดี๋ยวเขาว่าเป็นภาพตัดต่อแล้ว เมค นี
อัน่นี้ก็ถ่ายวิดีโอได้ไหมเนี่ย
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้หมดเลย ลืมเลยเนี่ยว่าเอากล้องมา
ติดหินแน่เลยเนี่ย
ปลามันจะเหินนะ ไม่โฉมก็ไอเบนเอา
โฉม
ไอโฉมงานต้องยอมนะ
สองอย่าง สองอย่างแล้ว
สองอย่างนะ
ไอ้เบนก็ร่อนไม่ไหวนะ
เพราะว่าขึ้นแนวตั้งแล้วออกอีกกับอันเนี้ยสองอย่างเนี้ย
อันนี้เป็นประสบการณ์ของคนตกปลานะครับขึ้นแนวตั้งแล้วก็ออกอีก
เวียงออกแบบนี้แหละ เจอแล้ว
ไม่ถ้าเป็นเบนแรงกว่านี้เยอะนะ
เอาไอ้เบียนโลนึงมันจะแรงเท่า10
ในความคิดผมนะ
โลได้ไง
นี่อันนี้เป็นเรื่องจริงของอันนี้เป็นประสบการณ์ของคนตกปลานะครับ
ปล่อยไว้ปล่อยไว้เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้
เอาเงินวาง
เย็นไว้เย็นไว้
การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับในส่วนนี้เราพูดกันเพื่อ
ปลดตะกั่วยัง
เย็น
สนุกสนานครับ
ไม่ปลดตะกั่วเหรอ
ไว้
เห็นตะกัวแล้ว
ไม่เชื่อลองสัก10 บาทด้วย
งั้นมีเป็นไปได้นี่ว่าจะเป็นไอเบนนะ
ใจเย็นใจเย็น
คนที่อ่านนี่ฉัตรชัยชายกลางครับ
หรือว่าปลดตะกั่วไปแล้วนี่
ยัง
ผู้ก่อตั้ง
อย่าง ยังไม่ขึ้นเลย
แมวน้ำ
ละเวละเวละ
มันก็ลงมาเห็นแล้วมันก็ลงมา
อาจเป็นไอเบนได้นี่
อาจจะเป็นโฉมพันหา
ฮะไอโฉมพัน